ที่ตำบลหนองแรด อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ นอกจากจะมีของดีต่างๆมากมาย ที่เป็นสินค้าของกลุ่มผู้สูงอายุตำบลหนองแรด อาทิ ตะกร้าหวาย หรือไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปต่างๆแล้ว ยังเป็นแหล่งผลิตข้าวอิ่มบุญ ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ดี ข้าวหอมมะลิร้อยห้า คว้าที่หนึ่งของจังหวัดเชียงรายอีกด้วยครับ วันนี้เราจะมาติดตามท่านพระครูปิยวานพิพัฒน์ในการลงพื้นที่เยี่ยมชมนาแปลงใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวพันธุ์ดี ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้า อันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ณ ตำบลหนองแรด อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวอิ่มบุญครับ
เจริญพรวันนี้พาทุกท่านมาพบกับ นาแปลงใหญ่ข้าวหอมมะลิร้อยห้ากับแม่
คนึงนิดปากหวานค่ะ
ข้าวหนึ่งนิดปากหวานตอนนี้กลุ่มเกษตรกรเราเนื้อที่พันกว่าไร่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเกษตรกรห้าสิบกว่าคน
ค่ะ
นะแล้วก็นาแปลงนี้เป็นนาที่แตกต่างจากที่อื่นยังไง
ก็แตกตื่นคือว่ามัน
เราไม่ไม่ใช่สารเคมี
ไม่ได้ใส่สารเคมีค่ะ คือว่าธรรมชาติคือใช้ปุ๋ยหมักอย่างเดียวค่ะ
ปุ๋ยหมักมีอะไรบ้าง
มีพวกฟางแล้วก็มีขี้วัวขี้ควายแล้วก็มีใส่
อืม
ใส่เคมีนิดหน่อยน้ำหมักใส่น้ำหมักพวกกล้วยพวกอะไรนี่นะคะ
น้ำหมักอะไรพวกนี้เป็นน้ำหมักอ๋อ ครับพันกว่าไร่เนี่ยผืนนี้เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยเขาเรียกว่าที่นี่เป็นนาปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ข้าวหอมมะลิร้อยห้าซึ่งตอนนี้เราจะ จัดจำหน่ายไปทั่วเนาะไปทั่วประเทศเราจะมีไปต่างประเทศด้วย
ค่ะ ทำมาแล้ว เมื่อปีห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้าถึงตอนนี้หกสี่ก็ห้าปี
ค่ะ
นะสี่ห้าปีก็ถือว่าเรารักษาธรรมชาตินะเรารักษาผืนนาผืนใหญ่เหล่านี้นะก็ได้ที่หนึ่งของจังหวัดเชียงรายด้วย
ค่ะ
นะครับเป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้านะก็อยากให้รักษาความดีรักษาผืนดินผืนน้ำเหล่านี้ให้ให้ผลิตข้าวดีๆให้คนในประเทศและต่างประเทศได้ได้กินได้ทานนะครับวันนี้ต้องอนุโมทนาบุญกับแม่คนึงนิด ปากหวานนะที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็มายืนยันกับทุกท่านว่านาพันกว่าไร่เนี่ยเป็นนาที่ปลอดภัยนะเป็นข้าวที่ปลอดภัยจริงๆหอมมะลิร้อยห้าข้าวกล้องหอมมะลิร้อยห้าข้าวไรเบอรี่นะแล้วก็ข้าวสองสหายคลายทุกข์ที่จำหน่ายไปทั่วประเทศนะแล้วก็ต่างประเทศตอนนี้เป็นข้าวที่ปลอดภัยจริงๆอนุโมทนาบุญก็อยากจะให้ทุกท่านได้ทานข้าวอิ่มบุญแล้วได้บุญจริงๆบุญสามต่อบุญหนึ่งช่วยเกษตรกรห้าสิบกว่ารายที่นากว่าพันกว่าไร่บุญที่สองช่วยลงสีบุญที่สามคือช่วยผู้ประสบปัญหาทางสังคมผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงคนพิการเด็กและเยาวชนเด็กด้อยโอกาสให้เขาเหล่านี้มีโอกาสดีๆดำเนินชีวิตต่อไปก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านเจริญพร
ค่ะ สาธุ สวัสดีค่ะดิฉันคนึงนิดปากหวานค่ะทำจัดตั้งกลุ่มนาแปลงใหญ่เมื่อปีห้าเก้าค่ะคือทำนาแปลงใหญ่มาประมาณสมาชิกของกลุ่มห้าสิบกว่าคนกว่ารายนะคะแล้วก็จัดตั้งมาก็ทำข้าวส่งออกโดยเฉพาะนะคะเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยค่ะคือมีประธานกลุ่มมีหินเนยิกมีอะไรทั้งหมดนะคะช่วยกันจัดตั้งแหล่งผลิตข้าวนาแปลงใหญ่ของตำบลหนองแรดอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะปีนี้ก็เป็นปีที่ที่ห้าแล้วค่ะคือก็ได้รับรองของบริษัทไอผลิตข้าวของจังหวัดเชียงรายค่ะกระทรวงเกษตรได้รับรางวัลชนะเลิศของจังหวัดเชียงรายในนามกลุ่มนะคะเพราะว่าดิฉันได้ไปประกวดในนามกลุ่มของของในกลุ่มของที่ส่งไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
นอกจากที่นี่จะเป็นแหล่งผลิตข้าวพันธุ์ดี ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า อันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงรายแล้ว เรายังมีเจ้าของโรงสีที่ใจดีรับซื้อข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า อันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ที่ผลิตโดยกลุ่มผู้สูงอายุ ตำบลหนองแรด อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย แล้วนำไปเข้ากระบวนการผลิตให้เป็นข้าวอิ่มบุญให้เราได้รับประทาน เราไปรับฟังการสัมภาษณ์ของเจ้าของโรงสีแห่งนี้ได้เลยครับ
เจริญพรเมื่อสักครู่เราพาท่านไปชมนาผืนใหญ่นาพันไร่นะซึ่งเป็นนาที่เขาเรียกว่าผลิตข้าวหอมมะลิร้อยห้านะแล้วก็เป็นนาปลอดสารนะเราใช้ปุ๋ยหมักใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยธรรมชาติต่างๆตอนนี้พาท่านมาที่โรงสีหลังจากที่ผลิตข้าวพันกว่าไร่ก็จะมาที่โรงสีแห่งนี้นะเพื่อที่จะนำข้าวมาเก็บรักษาไว้ที่นี่นะเป็นของของกลุ่มด้วยนะของกลุ่มนาแปลงใหญ่แล้วก็ที่โรงสีแห่งนี้ก็ปีหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นตัน
ใช่ครับกำลังการผลิตเป็นหมื่นตันใช่ครับ
นะครับเป็นหมื่นตันกำลังผลิตเยอะมากวันนี้เดี๋ยวก็ทุกท่านได้คุยกับเจ้าของโรงสีว่ามันมันเป็นไปมาอย่างไรเราถึงถึงช่วยเหลือกลุ่มนาแปลงใหญ่ผู้สูงอายุเหล่านี้
ครับ คือต้องเล่าความหลังกันว่ากลุ่มนาแปลงใหญ่เนี่ยโซนนี้ที่อยู่ตำแหน่งเนี้ยครับเราอยู่ไกลจากโรงสีอุตสาหกรรมที่เป็นขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็เวลารับซื้อเนี่ยต้องซื้อผ่านกันหลายทอด
อืม อืม
กว่าจะไปถึงโรงสีราคาก็จะถูกหั่นตามลำดับนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเกิดความคิดว่าผมมีแนวคิดที่จะตั้งโรงสีอุตสาหกรรม
อืม
ครับณจุดนี้เพื่อผลิตข้าวให้กับเกษตรกรโดยตรงเขาสามารถลากมาสีเลยนะฮะไม่ต้องลากไปหาแต่ละจุดที่เป็นจุดรับซื้อของกลุ่มพ่อค้านะ
อืม ไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางอะไรพวกนี้
ไม่หาพ่อค้าคนกลางให้เขาได้มีราคาขายในราคาที่ดีขึ้นยิ่งไปนะครับ
มาตรฐาน ซึ่งที่เราก็รับรับเป็นราคาที่ช่วยเหลือเขาได้
ครับ ใช่ครับ
เราอยู่ได้เขาอยู่ได้
ใช่ครับเราเรา
นะครับแล้วก็มันเป็นที่มาของข้าวอิ่มบุญนะที่มาที่นี่เพราะโรงสีนี้มีอะไรดีก็ถึงถึงต้องพาทุกท่านมาว่าที่เนี่ยนะเจ้าของโรงสีเองนะก็ให้การอุปถัมภ์ดูแลช่วยเหลือชาวนาชาวนาเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
ผลิตข้าวมาแล้วก็มาส่งที่นี่นะรับเงินไปเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายมาเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดข้าวอิ่มบุญแล้วก็ส่งต่อให้กับคนพิการผู้สูงอายุคนด้อยโอกาสนะคนประสบปัญหาทางสังคมในจังหวัดเชียงรายและต่างจังหวัดด้วย
ครับ ใช่ ครับ
ต้องอนุโมทนากับเจ้าของโรงสีเนาะโยมอาร์ตเนาะที่ให้ให้การดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ให้ข้าวอิ่มบุญได้เกิดในตลาดตอนนี้เราจะไปที่ต่างประเทศด้วยนะก็คิดว่าคงจะต้องเป็นก็เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ต้องอนุโมทนาครับสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง
ครับ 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 ฮะ ใช่ครับ เราอยู่กับสังคม ครับ
ข้าวหอมมะลิอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ข้าวหอมมะลิร้อยห้าของตำบลหนองแรด อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายที่นี่ หุงขึ้นหม้อ หอมอร่อย คุณแม่รับประกันครับ